ต่อแล้วนะครับ แค่แดงๆนะครับ อ่าขอดูหน่อยครับ น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยังไงมายังไงถึงมาที่นี่ได้
อ่า ก่อนปีใหม่ผมไปซื้อแหวนทองแหวนหนึ่งน้ำหนักหนึ่งบาท
ครับ
ครับพี่
อือฮึ
อ่าเป็นร้านทองแห่งหนึ่งครับ
ครับ
อ่า นี่ครับเป็นแหวน
อืมอืม
หนึ่งบาท
อ่ะขอมาดูแหวนร่วมกันนะครับ แหวนที่น้องซื้อมาเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้มันจะมีแบรนด์อยู่ล่างข้างล่างนะไม่ให้เห็นแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับ
ที่ร้านเนี่ย อ่าบอกว่าเป็นทองเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ที่ร้านบอกว่าเป็นทองเก้าสิบ
ใช่ครับ
วงเนี้ยคุณซื้อมาในราคาเท่าไหร่
อ่าเจ็ดหมื่นสามพันครับ
เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ครับ น้ำหนักหนึ่งบาทครับสิบอ่าสิบห้าจุดห้าครับ
น้ำหนักหนึ่งบาท อ่ะ สิบห้าจุดห้า เนาะก็ประมาณหนึ่งบาทเนาะมาดูกันนะครับว่า
ครับผม
แหวนทองวงนี้นะครับมีปัญหายังไงนะครับ ได้น้ำหนักตรงนะครับน้ำหนักตรง สิบห้าจุดห้า นะครับน้ำหนักตรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์กันเห็นน้องบอกว่าพอเห็นเปอร์เซ็นต์แล้วช็อกเลย
ครับผม
นะครับช็อกเลย คือช็อกยิ่งกว่านั้นก็คือเก็บเงินมาตั้ง
สามปีครับพี่
เก็บเงินมาสามปีซื้อแหวนวงนี้
ครับผม
โอ้โหนี่ บอกว่าเอาเงินแฟนมาด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เอาเงินแฟนมาสองหมื่น
ครับผม
นี่แฟนยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้ครับพี่
เดี๋ยวแต่ผมอะ เพื่อนๆครับผมอะนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วแหวนวงนี้นะครับได้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ตรงเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ไม่ตรงเลยแล้วก็ขายมาในราคาที่ จะใช้คำว่าอะไรดีครับ มันมันแพงมากๆนะมันแพงมากๆไปดูเปอร์เซ็นต์กันครับ ในบิลเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบิลกันนะในบิลเนี่ยบอกเก้าสิบใช่ไหม ในบิลบอกเก้าสิบนี่ครับเอ็กซเรย์มาแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สิบแปด เค นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เก้าสิบ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โดนกินไปโหเยอะมากเลยนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าเขาเขียนบิลมายังไงนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองที่ให้ไม่ตรงบิลเนี่ยมันผิดไหมนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ อ่ะผมขออนุญาตดูบิลหน่อยนะครับ นะครับทองที่ได้มาเป็นเจ็ดสิบห้าวิธีการที่ช่างทองส่วนใหญ่เขาคิดเนี่ยเป็นคิดอย่างนี้ครับสมมุติว่าราคาทอง หกหมื่นหกพัน บาทนะครับหารด้วย สิบห้าจุดสอง นะครับตกกำละ สี่สามสี่สอง นะครับถ้าเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย เจ็ดสิบห้า ครับ นะครับได้กำละเท่านี้ครับ สามสองห้าหก สามพันสองร้อยห้าสิบหก ถ้าเขาบวกค่าค่ากำเนิดอ่ะสมมุติว่าค่ากำเนิดงานมือเนี่ยเอาไปสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะบวกเยอะๆเลยนะครับ อ่ะจะจะได้กำมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับกำละ สามพันหกร้อยสี่สิบหก เราลองคูณดูซิว่า คูณ สิบห้าจุดสอง อ่า สิบห้าจุดห้า เนาะ
ครับ
ได้ห้าหมื่นหกอ่ะ ได้ห้าหมื่นหก แต่ว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นสาม
เจ็ดหมื่นสาม เจ็ดหมื่นสาม เราลองลบเจ็ดหมื่นสามดูสิ เจ็ดหมื่นสามพันบาทนะ นี่ครับ นี่ค่าแรงหมื่นหกเลยเหรอ นี่มันโหดมากๆเลยนะ นี่คิดค่ากำเนิดไปแล้วนะครับ โอ้โห นี่แบบ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมผมกลัวที่ว่าอยากให้ความรู้กับทุกคน เพราะเพราะว่าเรื่องนี้ลองดูการขายคืนบ้าง
ครับ
นะครับ ถ้าสมมุติวันนี้ราคาทอง หกหมื่นหกพัน บาท ในราคาทอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกหมื่นหกพัน ครับ หารด้วย สิบห้าจุดสอง กรัมครับ ตกกรัมละ สี่สาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ได้กรัมละ สามสองห้าหก คูณด้วย สิบห้าจุดห้า น้ำหนักที่คุณได้นะครับ ได้เท่ากับครับ นี่ คุณจะได้ประมาณนี้ ห้าหมื่น กว่า ขาดทุนไป สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นเจ็ดพัน ป่ะ
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามพัน ขาดทุนไป สองหมื่นสามพัน บาท จริงๆแล้วทองลักษณะนี้นะครับ ขาดทุนก็ควรขาดไม่เยอะนะครับ อันนี้มันเยอะมาก
ถ้าถ้าพี่นโมคิดเป็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าผมไปขายคืน
ถ้าถ้า ถ้าคิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายคืนใช่ไหม เราก็เอา หกหมื่นหกพัน บาทครับ นะครับ หารด้วย สิบห้าจุดสอง สมมุติว่าราคาทองวันนี้เท่านี้นะครับ
ครับหกหมื่นหก
อ่า มันตกกรัมละเท่านี้นะครับ สี่สามสี่สอง นะครับ สี่สามสี่สอง คูณด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ กรัมละเท่านี้ คูณด้วย สิบห้าจุดห้า ครับ ได้ หกหมื่น ครับ
ครับ
ก็ขาดทุนอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพัน
ลองพิจารณาดูนะ ค่อยๆคิดนะครับ ทุกอย่างนะครับ เป็น
ถ้าผมไปขายคืนอย่างน้อยต้องได้หกหมื่นถูกไหมครับ
ถูก
ถ้าเขาบอกทองเก้าสิบ
ใช่ ใช่ ถ้าเขาบอกทองเก้าสิบ คุณต้องไปบอก เออ พี่ทองเก้าสิบ มันต้องได้ประมาณ ประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่น ไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ย ก็คุณก็แย้งกับเขาได้
ครับ
นะ แหวนลักษณะนี้ค่าแรงไม่ได้สูงมากนะครับ แหวนแบบนี้นะครับ ไม่สูงเลย ผมบอกได้เลยว่าค่าแรงไม่ได้สูงนะครับ แต่ก็อยู่ที่ร้านแต่ละร้านเนาะ ว่าเขาจะคิดค่าแรงยังไงนะครับ ถ้าเป็นร้านผมลักษณะนี้ค่าแรงจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ ไปต่อ คุณเนี่ยไม่ใช่คนแรกที่โดนนะ นะครับ ไม่ใช่คนแรกที่โดนนะครับ คนที่มาที่นี่นะครับ มีคนโดนมาแล้ว ที่ผมบอกกับคุณว่า มันร้านนี้ใช่ไหม ของร้านนี้ใช่ไหมนะครับ น้องตกใจไหม พี่รู้ได้ไง
ตกใจ ตกใจ
เออ เพราะว่ามีคนโดนก่อนคุณมาแล้วนะครับ หลายเจ้า
ครับ
ยืนร้องไห้ เนี่ยยืนน้ำตาคลอแบบคุณเลยนะครับ แล้วโทรไปนะ แทบ แทบจะรับซื้อคืน แต่รับซื้อคืนแบบดิ่งเหวอะนะครับ
ครับ
เออ น้องซื้อมาแรงมากๆนะครับ
อืมผมคิดว่า
เอา
คือคนที่ทำงานมาสามปีห้าปีที่เพื่อที่จะซื้อทองบาทหนึ่งเนี่ย เขาใช้ ระยะเวลานานแล้วก็ใช้หยาดเหงื่อแรงกายในการเก็บเงินที่จะซื้อ ฉะนั้นอย่าอย่ามาทำอย่างนี้เลยเนาะนะครับ
ครับ ก็ ก็ ก็คืออย่างนี้เนาะ บอกกันตรงๆเลยว่า ผมไม่ได้อยากโจมตีใคร นะ แต่ร้านเนี้ยคือ คือเขาเป็นอย่างเงี้ย เขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกแบบ เอ้ยพี่พี่โดนอีกแล้วเหรอพี่โดนมาอีกแล้วเหรอนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงว่าให้พี่ไปขายที่เดิมพอเขาบอกว่า ก็โทรไปแล้วโทรไปขายที่เดิมแล้วให้น้อยกว่านะโมอีก นะอันเนี้ยผมมีตัวตนเขายืนยันเลย
ครับ
นะบอกเขาบอกโอ้โหพี่ฉันทำมาตั้งหลายหลายแสนพี่ฉันเนี่ยเกือบล้านแล้วทำมาเกือบล้าน สงสัยก็โดนเหมือนกัน นะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะเสียใจ
ครับ
แต่อันเนี้ยกินกันแบบเยอะมากเอ่อคิดเกินราคาทองคิดค่าแรงไปอีกคิดค่ากำเนิดไปอีกนะ เนี่ยนะครับ อันตรายมาก ดังใช่ไหมถึงคุณไป
ครับผมก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
<laughs> ดังมาก จริงๆแล้วผมอยากจะพาคุณไปพิสูจน์นะว่า สีทองจริงๆมันเป็นยังไงไปดูกันไหม
ครับ
อ่ะอันนี้มันชุบอยู่ไงครับมันก็จะดูแบบเหลืองนะ เนี่ยชุบอยู่นะเหลืองอลามเลยนะนะครับเหลืองมากเหลืองอลามมากชุบอยู่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเอาทองที่ชุบออกจะเป็นสียังไงไปไปดูกันครับ ออกแล้วนะครับ แค่แดงๆนะครับ อ่าขอดูหน่อยครับออกเขียวๆนะครับ เหลืองๆนะครับนี่นี่ดู ดูอ่ะช่างช่างถือนี่หน่อย นะครับ สีจะไม่ค่อยต่างกันมากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีจะไม่ค่อยต่างกันมาก นะครับจะไม่ค่อยต่างกันมาก อ่ะลองจับดูครับ
อืม หมองเลยทีนี้ ดำ
งานเข้าเลย
<laughs> ครับผม
เปรียบเทียบสีทองปกตินะครับนี่ครับอันนี้เหลืองอลามนะครับอันนี้จะแบบอมขาว นะครับแบบนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับ ลองเช็คเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่งไหมเผื่อมันมีเคลือบนะลองดูนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ขาวเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ นี่ครับ อือหือ หรือหกสิบสองเองอ่ะหรือเราจะไปหกสิบสามเองอ่ะหรือเราจะไปโดนจุดเชื่อม นี่คือแบบยืนไม่ไปไหนเลยคือเดินไม่ออกเลยเหรอ
ครับผม
นะครับคนเราเนาะคือเงินเราอ่ะมันไม่เท่ากันนะครับเงินเรามันไม่เท่ากันกว่าคนจะเก็บซื้อเงินเอ่อซื้อทองคำได้หนึ่งบาทมันมันยากมากๆนะครับมันยากมากๆบางคนเนี่ยกว่าจะมีทองสลึงหนึ่งสองสลึงเนี่ยเขาทำมาหากินยากมากๆกว่าจะเก็บเงินได้นะครับผมก็อยากจะขอวอนนะครับผู้ประกอบประกอบการทุกท่านนะครับนะครับขอให้ซื่อสัตย์นะครับกับลูกค้านะครับเพื่อเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้านะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานะครับได้ได้ให้ประโยชน์สูงสุดกับลูกค้านะครับร้านไหนที่ทำดีแล้วนะครับผมก็ขอชื่นชมนะครับแต่ร้านไหนที่
ครับ
ทำแบบนี้ผมก็ขอติเตียนนะไม่ไม่ควรไม่ควรทำนะเราคนไทยด้วยกันนะครับต่อให้เป็นชาวต่างประเทศก็ก็ไม่ควรอยู่ดีนะครับก็ไม่ควรอยู่ดีนะครับน้องฝากอะไรหน่อยครับ
ครับ เอ่อ นั่นแหละครับอย่างที่บอกขอให้ร้านทองซื่อสัตย์กับลูกค้าหน่อย
ครับ
เนาะ กว่าที่เขาจะหาเงินเก็บซื้อทองมาได้แต่สลึงแต่ละบาท ใช้เวลาสามปีห้าปี
ครับ
กว่าจะ นั่นแหละผม
<laughs> พูดไม่ออกเลย
ผมพูดไม่ออกแล้วครับผม
พูดไม่ออกเลยเดี๋ยวยังไงส่งข่าวเนาะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวยังไงส่งข่าวเดี๋ยวส่งแชทมาคุยกันนะครับว่าเขาซื้อคืนยังไงแล้วก็เขารับผิดชอบไหมนะครับโอ้ร้านดังร้านนี้ร้านดังมาก <laughs> สวัสดีครับ
ได้ครับครับผมสวัสดีครับพี่
วันนี้นะครับนะครับผมนโมนะครับก็ ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับขอบคุณนะครับมากๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะครับคลิปวิดีโอของเรานะครับก็จะให้ความรู้ให้แง่คิดต่างๆนะครับเกี่ยวกับสังคม หลายๆท่านนะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูคลิปวิดีโอของทางร้านนะครับและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเกี่ยวกับโลหะนะครับและทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามนะครับก็ขอบคุณจริงๆจากใจนะครับขอบคุณที่ติดตามผลงานกันมาโดยตลอดด้วยนะครับยินดีมากๆนะครับที่จะถ่ายทอดความรู้และเรื่องราวต่างๆนะครับออกไปนะครับเพื่อเกิดประโยชน์ให้กับสังคมมากที่สุดฝากทุกท่านติดตามเช่นเดิมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ